สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกทุกท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องยายวันพาส่องเลขเป็นช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อจ้ะพี่น้องจ้า สำหรับคลิปนี้เอาแนวทางของแอดแพนแพนพารวยมาฝากค่ะพี่น้องค่ะ แอดแพนแพนพารวยเลขตารางเนี่ยสิมีอยู่2ใบเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นงวดประจำวันที่1เดือน12ปี65เนาะค่ะ อันนี้ใบแรกเดี๋ยวใบ2สิลงให้อีกเทื่อหนึ่งนะคะเลขตารางแบบนี้ อีกใบหนึ่งสิเป็นเลขซ้ำตัวเก่างวดที่แล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะงวดนี้ เลขตารางเพิ่นให้50 52 57แล้วก็27เลข3ตัวก็สิมี572 570 520ค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลแอดแพนแพนพารวยนะคะ ขออนุญาตนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมจ้า แอดแพนแพนนี่ก็สิมีหลายหลายใบอยู่ค่ะแล้วก็สิมีเลขวิ่ง เดี๋ยวสิทยอยลงให้เนาะค่ะพี่น้องค่ะมีเลขวิ่งเลขตาราง แล้วก็เลข ล่าง แต่ว่าเลขที่เข้าดูเข้าบ่อยก็เลขตารางชุดนี้ค่ะพี่น้องค่ะ อีกชุดหนึ่งก็สิเป็นตารางคือกันแบบเดียวกันเพิ่นบอกว่าชุดเดิมชุดเก่า ต่อไปเป็นของแอดลือลั่นสนั่นเมืองค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณเจ้าของข้อมูลแอดลือลั่นนะจ๊ะเด้อ แอดลือลั่นงวดที่แล้วนี่ชุด6หางนี่เข้าเด้อจ้ะพี่น้องจ้า ชุด6หางนี่สิ มาได้บนล่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับใบนี้ก็สิมี25 05 85 27 06แล้วก็86 25 27นี่ก็ชนกับแอดแพนแพนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ05นี่ก็ชนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ให้เบิ่ง2แอดเด้อค่ะแต่ว่า แอดเลือลั่นนี่สิให้เบิ่ง2ใบใบ6หางกับใบ2หางเนาะค่ะ ใบ6หางนี่มาได้ทั้งบนและล่าง แล้วก็ใบ3หางนี่เน้นล่าง งวดประจำวันที่1ธันวาคมพ.ศ. 2565เป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะแนวทางซื้อสลาก กินแบ่งรัฐบาล แล้วแต่มักแล้วแต่ชอบนะคะผู้ใดบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านเนาะจ้ะเนาะ ต่อไปเป็นชุด3หางค่ะพี่น้องค่ะ36 96แล้วก็90เนาะจ้ะพี่น้องจ้า สำหรับชุด เน้นล่างล่างเน้นเน้น3หางค่ะพี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คือเก่าละค่ะ เลข3หาง3ตัวขอให้พี่น้องโชคดี ร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่1นะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้าเดี๋ยวสิทยอยให้เบิ่ง เรื่อยๆค่ะพี่น้องค่ะ โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่1จ้า